Hello YouTube สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคน วันนี้มาอวดของอีกแล้วนะครับผม ก็อย่าเพิ่งหมั่นไส้กันเลยนะ คือมันเป็นความฝันของยูทูบเบอร์ ยูทูบบ้าคนหนึ่งนะครับ หมายถึงผมเองนะ ที่ต้องการอยากจะใช้กล้อง DSLR เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ของยูทูบบ้าคนนี้นะครับผมเนาะนะนี่ เป็น Cannon แปดสิบ ดี นะครับ เล็งมาไว้ตั้งนานนมแล้วเหมือนกันแหละแหละ อยากจะใช้มันก็ไม่มีโอกาสสักทีนี่ก็แถมแมมมา สามสิบสอง กิกนะครับผม memory ยี่ห้อ Kingston นะ สาย สายสะพายนะครับ เลนส์ kit หนึ่งตัวนะครับ เป็นเลนส์กันสั่นเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่ เดี๋ยว ผมไม่มีนะ ผมไม่กันสั่น แล้วก็ ที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ใบรับประกันอะไรสักอย่างคู่มืออะไรอ่ะก็หมดแค่นี้แล้วก็ตัวกล้องนะครับ ตัวกล้อง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมจะเอาตั้งไว้บนกล่องนะให้เพื่อนได้ดูได้เห็นก็มันก็คงจะรุ่น แปดสิบ ดี เนี่ยมันก็คงจะล้าหลังไปแล้วล่ะ แต่ก็ช่างมันเถอะเนาะมันจะล้าหลังมันจะอะไรก็เก่าใหม่สำหรับเราเก่าสำหรับคนอื่นก็ช่างมันนะครับผมแต่มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับผมนะสำหรับยูทูบเบอร์อย่างผมที่ใช้เจ้า Canon แปดสิบ ดี ตัวนี้นะครับ เป็นกล้อง DSLR ตัวแรกของผมเลยนะครับ ในชีวิตของผมเลยนะ นี่สามารถบิดออกมาได้นะครับผม สามารถบิดได้นะครับ เนี่ยครับ จอแบบสัมผัสนะครับผมก็ใช้งานยังไงก็คงจะทั้งคืนอีกแล้วนะครับวันนี้เนาะเดี๋ยวใส่เลนส์กล้องเข้าไปดูนะครับ เป็นความฝันของผมตั้งนานแล้วเนาะสำหรับยูทูบเบอร์ยูทูบบ้าคนหนึ่งนะครับ ที่ต้องการอยากจะมีกล้อง DSLR สักตัวหนึ่งนะครับผม ซึ่งรุ่นนี้ก็ผมก็เล็งไว้เอ้ยเล็งไว้ตั้งนานแล้วนะครับผม Stabilizer โอ้มีครับผม มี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 กันสั่นด้วยสุดยอดเลยนะครับ นี่ที่เปิดฝา นะ ซูมได้นะครับ ซูมได้สิบ เท่าไหร่วะ ห้าสิบห้า เอ็กซ์ นะครับ เห็นเขาบอกอย่างนั้นนะครับ ไปจัดมาแล้วครับ จุดสุดใหญ่ ชุดใหญ่ ไฟกระพริบนะครับ แปดสิบ ดี นะครับ Cannon แปดสิบ ดี ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะครับ ตื่นเต้นมาก ดีใจมากนะ ได้ ได้รุ่นนี้มาใช้นะครับผม ซึ่งผมก็ อยากจะได้ อยากจะได้เหมือนเดิมเลย อะไรก็อยากจะได้ แต่ไม่มีโอกาสได้จัดสักทีนะครับผม เป็นกล้อง DSLR ตัวแรก ในชีวิตของผมเลย นะครับ ใช้ยังไงก็คงจะ ทั้งคืนอีกแหละ คืนนี้คุกวงในกับมันนะ นะครับ ปิดกล้องไว้ Canon E O S 80D นะครับ ก็ คงจะมีเท่านี้แหละครับเนาะ วันนี้ มา รีวิวมาอวด กล้อง DSLR ของ YouTube ยูทูปบร้าคนหนึ่งนะครับผมที่ต้องการอยากจะ ได้มันนะครับอยากจะใช้มัน อยากจะมีมัน นะในที่สุดวันหนึ่งเรามีมันมาก็ ก็ดีใจมากครับผมดีใจมากนะกล่อง กล่องมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ถึงจะ อ่า ไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจของผมนะ ที่เราตั้งใจอยากจะมีกล้อง DSLR นี้ไว้ใช้นะครับผม สำหรับยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะ ก็ไม่รู้มันจะใช้ดีหรือเปล่าเนาะเห็นแต่เขารีวิวใน YouTube นะครับ พอเรามาใช้จริงมันจะเหมือนที่เขา บอกหรือเปล่า แล้วก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่งที่ผมอยากจะได้มากๆนะครับผม ผมไปเห็นของพี่พรานพึ่งนะครับผม พี่พรานแกใช้รุ่นที่มันแต่ของของแกอาจจะเป็นรุ่น พี เก้าร้อย ไม่ใช่ไม่ใช่ พี พัน นะครับเป็น Nikon นะครับผม Nikon Coolpix พี พัน นะที่เขาบอกว่าซูมถึงดวงจันทร์เนี่ย <laughs> ก็รุ่นนั้นอาจจะแพงหน่อยนะแต่รุ่นนี้ก็หนักอยู่เนาะก็หลายหมื่นอยู่เหมือนกัน ก็ช่างเถอะ เรา คือเราชอบรุ่นนี้มาตั้งนานแล้วล่ะ เข้าไปดูในคลิปใน YouTube ก็ก็เล็งๆอยู่รุ่นนี้แหละ Canon แปดสิบ ดี นี่แหละ นะ Eos 80D นั่นแหละก็เล็งๆมันอยู่ ดูดูติดตามมันอยู่นะครับว่ามันมีฟังก์ชันการใช้งานยังไงมั่งนะครับ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายนะเพราะผมผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ผมก็บอกอยู่ว่านี่ผมเป็นกล้องตัวแรก DSLR ตัวแรกของผมเลยนะครับผมครั้งแรกในชีวิตที่ที่จะใช้กล้องแบบนี้ในการถ่ายทำ อ่าคลิปวิดีโอทำช่อง YouTube ของผมนะครับผมเนาะ ผมก็ไม่รู้จะบอกสเปคมันยังไง เพราะผมก็ไม่ได้ศึกษามาก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมก็เพิ่งซื้อมันมานี่แหละเพิ่งได้มันมานี่แหละนะครับ ได้มาแล้วก็ ก็จะศึกษาไปด้วยกันว่ามันจะใช้งานยังไงนะครับ ถ่ายภาพยังไงให้มันออกมาให้มันดูดี นะครับ ให้มันดูดี นะ ก็ผมก็ยึดเอา YouTube นี่แหละครับเป็นอาจารย์ทุกทุกอย่างนะครับ มันมีสอนมีให้เราเรียนรู้ทุกอย่างที่เราอยากจะรู้นะครับผม เรา ก็แค่เชิญเข้าไปหานะครับ การใช้งานของกล้อง DSLR รุ่นนี้ใช้ยังไงใช้ดีไหมนะครับ ก็ไปดูเอานะครับผมผมอาจจะไม่มีข้อมูลให้ก็ ก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ผมก็แค่ <laughs> อยากจะมาบอกเพื่อนๆว่า เพิ่งจะมีกับเขานะครับผมเนาะ ขออวดสักนิดหนึ่งเถอะเนาะขอนกยุง ขอ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ พึ่งทั้งนกยุงเนี่ยจักบาทเนาะ <laughs> ถ่ายยังไงแล้วเว้ย <laughs> ลิงในมะพร้าวเลย <laughs> มันก็ต้องศึกษาดูอีกทีนะ แล้วก็ใช้กันไปนะ แม้กระทั่งกล้องโกโปรของผมเนี่ยก็กว่าจะใช้ได้ก็ แทบแทบตายนะครับพูดวงในกับมันนะครับโอเคครับสำหรับเดี๋ยวไม่พูดมากครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้แล้วครับผมเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณมากครับ